โอเคพี่ซีดไม่มีเบรกเกตนะนะเพราะว่าวันนี้เราจะมาหวีบกันก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV แล้วก็อยู่กันใน Roblox map Rogue Demon นะนะซึ่งเป็น map Demon Slayer ที่เราเคยเล่นกันมานานแล้วนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้มันมีการทำการอัปเดตมาใหม่ให้ตรงกับในอนิเมะนะก็จะมีเป็นพวกฮังเทงงูแล้วก็ปานผีเสื้อปานเสียงเออปานความรักอะไรพวกนี้นั่นแหละนะ
ใช่ปันหมอกด้วยอะไรอย่างงี้
เอ อเดี๋ยวกูจะทำการเล่นเป็นฮังเทงงูก่อนเลยละกันปามาเลยเดี๋ยวดูซิเฮ้ย Sorrow Anger เพรเซียจอยดิ Sorrow เลยความเศร้า แทงเลยความเศร้าพวกนี้นั่นตัวอะไรเฮ้ยเลย
<laughs> ขี่รถเลย
มีปลานี่ด้วยอ่ะ
อืมปานรถ
โอ้ยเป็นไง Anger เลย Joy เย็นดี
ล่างได้ไหม
ยังไม่ได้ก่อนมาตอนนี้นี่ต้องเป็น hate ไง
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยโอ้ยโอ้ย มันดีมันดีเลยอะ
ขี่รถเลย
Anger เชื่อเชื่อ
โอ้ยแรงแรง
โอ้ยโอ้ย
หายใจ
อย่าหายใจดิหายใจดิมันรีเลือดไอ้สัตว์
เอ้ามึงมึงจะลง skill ไม่ใช่หรือจะสู้กันเลย
จะสู้กันเลย
สู้กันเลยกันกูต่อเลือดให้อะ
ใช้อะไรอ่ะปานหมอกเหรอ
ปานดับคู่
เฮ้ยเฮีย
เอ้าอันติกูไปแล้ว
Anger
อืมโอ้ยเชี่ยแรงยังวะ
แม่งโคตรแรงเลยอ่ะ อืมอืมตีเฉยเลยตีเฉยเลยอืมอืมเชื่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ย
เชื่อ
บุ้ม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 แป๊บนึง
เชื่อเชื่อเชื่อ
กูเจอแมวกูเจอแมว
อันไหนแมว
นี่นี่เห็นไหม
เฮ้ย
แมวมึงอ่ะ
อีเลยคุยเลยไอ้สามารถลูบหัวแมวได้ด้วยนะพี่ลูบหัวแมวก่อนดิ
ไม่รู้แมวดิ
ไม่ไม่
เฮ้ยเสียงค้างเลย
เฮ้ยเปลี่ยนเลยกูจะไปเล่นปันมาก
พี่เจอความรักกูหน่อย
รักกูแค่ไหน
ไอ้ดาบมันงูเลยบุ้ม
ด่าแบบว่าไอ้นั่นจะไม่ชิบชับชิบชับใช่ไหม
เออนี่มึงมาดูบวบงูดิ
ไม่ ไอ้เหี้ย
มึงมาดูบวบงูอยู่ไหนอะ
นะกูมาแล้วเนี่ย ไอ้บวมงู
บวบงูเปิดเลย
อุ้ย ใช้ท่าดิ โอ้ดูพลิ้วไหวดีนะ อุ้ยมิชิโนโกคิว
เชี่ย
โอ้ยเหี้ยร่างโคตรสวยเลยอ่ะพี่พีดูนี่
โอ้ยเจอดาบบวบงูเข้าไป
คราวเฮส
ไป
เอ้า ท่าไม้ตายเอ้า
Five minutes later.
ไอ้อุ้มเลยไอ้งูเลื้อยเลยบวบงูยัดปากเลย
กูรู้แล้วกูจะสู้ไงกับปานความรักมึงดีเว้ย
สู้ไง เฮ้ย เฮ้ยสุดท้ายก็ไม่เล่นตัวใหม่เออ
ไอ้โมเรียนซัน เฮ้ย
ไปกำ
อันโดลิงไฟ เรนโกคุเกียวจิโร่
เฮ้ยมีเพลงด้วยอ่ะ
โอ้ย
เอางูเลย
โอ้ยโอ้ยไลซิ่งซัน
อืม
โอ้พี่ไม่เปลี่ยนตัวเลยตัวนี้โคตรเก่งเลยเฮีย
ไม่เปลี่ยนตัวเฮียกูเอาจริง
อันโดลิงไฟอืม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 เฮียกลัวจริง
อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยปลาดาบปลาดาบปลาดาบอืมเจีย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 เรนโกคุเคียวจิโร่วันนี้
เฮ้ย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  อ้าว
บี เพื่อ เอ็กซ์ คิว ไอ้งู
เสียงค้างเลย
ไอ้กูเกลียดงูยิ่งหายเลยอ่ะ
เกลียดงูก็ต้องเจองู
มีด้วยเออ
หนีเลย
อันโดลิงไฟ
โอ้ย
ไอ้ Blessing Sun
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
โนลิงไฟ
ไม่มีไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโห
อย่ากระโดดเลยขึ้นมาไม่ได้
ไอ้ ไอ้ควาย
ขึ้นไม่ได้
ไอ้
เจอ mechanic Roblox เข้าไป ร้องเลยร้องเปล่าร้องแล้วน่ะยืนร้องอ่ะน้ำตาไหลสามสองหนึ่งตีเลยไม่หลี อันนี้ไป
แล้วจะไม่ไม่รีทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเลยคิวกูจะเปลี่ยนตัว
ไอ้บูมเห็นว่า skill เนี่ยมันมันตัดคออสูรได้ด้วยนะ
ไม่เชื่อกูไม่ให้มึงตัดหรอก
เฮ้ย โอ้ย
อืมกูไม่ให้มึงตัดไอ้เหี้ยอืมอืม
โอ้ยชี้จะตายจะตาย เฮ้ยบูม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 
ไอ้พี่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 
เอาเอา อืมลำเลย
เฮ้ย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 
อืมลำเลยเอา เอามา
ไอ้ skill เลย ไม่เย็บ
อ๋อกูลืมไปว่ามันฟันตัวเองตายได้ด้วยวะ
เนี่ยปราณตะวันของมึง
เราเรียนกูจะปานเสียงกูหน่อยไหมล่ะ
มาดิปราณเสียงมึงอ่ะสมกับเป็นปราณที่กระจอกที่สุดในบรรดาทุกๆปราณเลยนะเว้ยอันนั้นอ่ะ
เอ้ยใช่เออ
เออมึงดูกรพวกนี้
ไอ้ก่อน
แล้วจะมีเพลงแค่ท่อนเดียวทำเหี้ยอะไรอ่ะ
หลบได้
โอ้ยหลบได้ไอ้น้องโอ้ยตาบอดนะตาบอด
ตาบอดด้วยเฮ้ยกูเล่นกับเสียงไอ้เหี้ยเล่นเสียงแล้วตาบอดเลย
ตาบอด งงงง
งงงกันดิตาบอด
อืมดิเซเตอร์
เฮ้ย
อืมอืม อืมอืมอืมเฮีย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 
เฮ้ย มึงขโมยเลยวะ
เฮียเดิน อืมเอาเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยดิ เรียเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ
ตาบอดอ้าวบอดแล้วทำไงอ่ะ
เรียบร้อยเลยดิเรียบร้อยเลยดินี่เรียบร้อยเลย ที่ เฮ้ยอาคาสานี่มันเก่งจริงว่ะสมก็เป็นข้างขึ้นอันดับหนึ่งจริง
เฮ้ย
เฮ้ยกูรีเล่นตัวละครลงมาข้างล่างมีแมปด้วย กูเห็นแมปข้างล่างด้วยซ่อนเอาไว้ผู้พัฒนา
แน่จริงก็เข้ามาสิวะ
โอเคสาม สองหนึ่งเอาเลย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะอยู่ไหนเฮ้ยหนวดขาว เดินเข้ามา
อืม
เฮ้ย
ปลานมาก
กิสตุก
เอาไม่ตายอ่ะกู
ตายกระจอก
ไอ้กูตาย
เดี๋ยวกูขอลองห้ามไม่ตายกูบ้างดิ
เอาดิ
ไหน เอาเดี๋ยวดิ
อืมใจไปไง
ไอ้ โดนโดนกูปัดทิ้งไอ้เหี้ยมันเป็นท่าเคาน์เตอร์อืมโดนร้องร้องเปล่า
เฮ้ย ใกล้แล้วแหละใกล้ร้องแล้วกู
เกีย
เฮ้ยเซนิสึมันเก่งพันนี้เลยเหรอวะ กูไม่อยากจะรู้ชี้ชิบหายละ
ไอ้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 
เฮ้ยกูก็มีนัง
อันติกูคืออะไรวะ
ไหนอันติมึง เอ้า
นี่ไงช็อตเลย
ย่า โอ้
Five minutes later.
ความเกลียดชัง วืดได้วืดเลยตายเลย
ซ้ำศพเลย
ไอ้เบ้
ขาขาดเลย
กูเกลียดแล้วมันใจที่สุดมันเก่งขนาดนี้วะ
เฮ้ยไอ้ท่าที่พาพุ่งอ่ะมันมันเป็นท่า skill หนึ่งเองนะเว้ยกูเล่นมาที่ปานหมอกของมึงอ่ะ
มาเล่นดีปานหมอกอ่ะ
มันต้องเก่งมากแน่ๆเลยว่ะเป็นปานใหม่ด้วยนะ
เฮียเจอแมงมุมซีดกูไอ้สัส สลัสติง
เฮ้ยเฉย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนทรีบาสเกต ไอบาสเกต
ไอ้บุมรู้สึกว่ามันต้องคลิกขวาป่ะ skill อ่ะบาง skill ต้องคลิกขวาไปกด skill แล้วคลิกขวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสไปเดอร์แมน
เอ้ ยขยับไม่ได้ไอ้
เฮ้ยหรือว่ามาแล้วว่ะ
ไอ้กูไปไหนไม่ได้เอาได้ละ
สไปเดอร์แมนว่ะ เฮ้ย
ตัดคอเลย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เฮ้ยเชียเชียเชีย
เฮ้ยกูขยับไปไหนไม่ได
เชีย้เชียหรือว่านี่คือ main กูวะ main แมงมุมไม่เฮีย
Five minutes later.
เฮ้ยเหมือนจะลุก เหมือนจะลุก เหมือนจะลุก
เฮ้ยมันดีแกป่วยอ่ะเอามา
กูต้องอาจจะต้องทำอย่างนี้ก่อนนะมึงเว้ย เสร็จแล้วก็ไอบาสเกตเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
จานโอ้โห
เชี่ยโอ้มันทำอย่างงี้เองอ่ะ โอ้ยเฮีย
ไม่เข้าเลยว่ะโทษทีมึงรู้จักการหายใจไหมวะ
โอ้มึงไอ้ขี้หายใจไอ้เฮียกูไม่เคยหายใจให้มึงเห็นด้วยซ้ำไอ้เฮีย
อื ม เอามึงกดหายใจดิ
กูไม่หายใจเว้ยกูเล่นแบบนี่ไงเฮียเฮียเฮีย
อืมกันได้ กูรู้แล้วว่ามึงทำยังไง เชี่ย เชี่ย จะวิ่งหนีทำเชี่ยอะไรวะ เชี่ยวิ่งหนีทำไม
อ้าวแล้วมึงจะสู้กลยุทธ์นี้ยังไงวะ
ไอ้โบ เท่าแล้ว แม่งเอ้ย
แล้วทำไงต่อทีเนี้ย
หายใจแล้ววิ่งเลย ตายมึงไม่รอดละ ไอ้มึงอย่าวิ่งดิ ไป ไอ้บอล ไอ้เหี้ยไอ้โดดยากไงวะ เฮ้ยเอ้า หายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่ออกครับเหี้ย
วิชานินจา
กูยังไม่ กระโดดลงน้ำตอนไหนไปไหนวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะเป็นลมไอ้เหี้ย เจอวิชานินจากูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอเคพี่ซีดไม่มีเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็ Roblox map Rogue Demon ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะวันนี้ก็เออรู้สึกว่าจะได้ท่าไม้ตายตอนช่วงๆท้ายคลิปก็ถือว่าเป็นเรื่องแบบสุดยอดไปเลยอ่ะคือมันไม่ชนะหรอกนะท่าไม้ตายนี่แต่ว่ามันเอาชนะทางจิตใจ <laughs> แล้วก็ยกระดับจิตใจตัวเองได้ดีเป็นบ้าเลยโอ้นี่เออการวิ่งหนีมันเป็นอย่างนี้เองเหรอว่าความรู้สึกโอ้กูอาจจะต้องใช้บ่อยๆแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นมึงหนียังเลยมาก่อน เฮ้ยแหมเป็นเคล็ดลับที่ดีเหมือนกันดีว่าก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจกับประเทศเกียวดีๆครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย